นะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นแนวทางอีกวิธีหนึ่งแบบโหดๆนะครับ แบบโหดๆนะครับ ไม่ต้องปราณีนะครับ ไม่ต้องปราณี คือเกี่ยวกับ การกระแทกไฟ ที่ใช้กับพวกวงจรต่างๆนะครับ ใช้ได้ทุกวงจรนะครับ ให้มันช็อตให้เห็นเลย บางทีเราวัดแล้ว เหมือนแบบ ไฟในวงจรมันนะครับ เวลามันจ่ายออกมามันจะตัดนะครับ มันจะถ้าโดนโหลดหรือมีอะไรช็อตพวก C พวก IC หรืออะไรมันช็อตลง ground นิดๆอ่ะ รั่วนิดๆนะครับ ไม่ได้รั่วเยอะนะครับ บางทีเราวัดไม่รู้เรื่องนะครับ หาจนนู่นแหละ ตาลายเลยครับขนาดนี้ อันนี้ ตัวบอร์ดของ Electrolux นะครับ Electrolux ตัวนี้นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ รายละเอียดก็ หนึ่งละ IC ตัวนี้นะครับ IC switching ตัวนี้มันเสียนะครับ เป็น 2 R TNY 27 277นะครับมองไม่เห็นเบอร์ 277 นะครับ 277 278 ก็ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วใส่ปุ๊บ ตอนแรกอะ่ะ คิดว่าไอ้แผงเนี้ยมันเสียอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลอยแล้ว ไฟก็ไม่ออก ก็เลยคิดว่า ลอยสายเนี้ยคือลอยสาย ลอยออกนะครับ ไฟไม่จ่ายไม่อะไรไม่มีไฟ5โวลต์13โวลต์นะ ไม่ออกปุ๊บ ก็เลยลอยตัวนี้ออก ไฟก็ยังไม่ออกอีกก็เลย ลองเปลี่ยน IC switching นะครับ switching ตัวนี้ นะครับ277 276 หรือ 77เนี่ย นะครับ อ๋อ277 TNY 277 GN นะครับ ใส่ตัวนี้ไปนะครับ switching ตัวนี้ไป แล้วก็ตัวนี้ยังลอยอยู่ ถอดออกมาอ้าวไฟจ่ายออกมา ตอนแรกไม่จ่ายเพราะว่า IC switching ตัวนี้เสียจ่ายออกมาก็เสียบเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ เสียบเข้าไปแผงหน้า มันก็ไฟก็หายนะครับ 13 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์มันจะจ่ายออกมานะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็น ground อันนี้ 5 โวลต์ อันนี้ 13 โวลต์ที่ช่างกบต่อทำไมถึงต่อลายแบบนี้ เพราะว่า หาตัวเสียไม่เจออีก บอร์ดนี้เสีย 2 บอร์ด บอร์ดนี้ก็เสีย บอร์ดนี้ก็เสีย โดยใช้ไฟกระแทกก็คือ กระแทกไฟเข้าไปก็อย่าง ตัวเนี้ย 13 โวลต์มันโดนโหลดนะครับ ส่วน 5 โวลต์ไม่โดนโหลด แต่ว่ามันก็ตกหมดทั้ง 13 ทั้ง 5 จุดนี้เป็น 5 โวลต์ลองต่อเข้าไปนะครับ จุดนี้เป็น5โวลต์โดยการใช้ supply ช่างกบใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ตัดนะครับถ้ามันตัดมันจะทำงานไม่มันจะไม่สามารถ ใช้งานได้เอาเป็นแบบกระแทกหรือเป็นแบบไหนก็ได้เป็น supply แบบไหนก็ได้นะครับช่างกบใช้ตัวใหญ่เลยเบ้งๆโหดๆ10 แอมป์เลยนะครับเล่น10 แอมป์เลย ก็ต่อลบ แล้วก็บวกใจ5โวลต์ตัวนี้เข้าไป มันก็เปิดติดนะครับมันทำงานอยู่ไฟไม่ตก5โวลต์แล้วก็ไม่มีอะไรช็อตไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงไม่มีรอยกลิ่นกลิ่นไหม้อะไรนะครับ ส่วน5โวลต์ไม่มีปัญหาแล้วก็กระแทกไฟเข้าไปที่13โวลต์นี่13โวลต์จุดนี้นะครับ จุดนี้ แล้วก็มี C ตรงนี้ ควันขึ้นครับควันขึ้นนี่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ เป็น C ค่าช่างกบวัดแล้วนี่วัดเทียบกับตัวนี้มันเป็น C filter นะครับ C filter ระหว่างC filter นะครับมันเป็นแค่ C SMD เฉยๆนี่แบบนี้ วัดแล้วมันประมาณ10ไมโคร ช่างกบไม่มีด้วยนี่ พอกระแทกไฟเข้าไปนะครับ ควันขึ้นเลย มันมีกลิ่นเหม็นไหม้อ่ะแล้วควันขึ้นนิดนึงฟึดขึ้นมาไม่รู้อยู่ตรงไหนก็เลยหา ใช้กล้อง ตัว หารอยไหม้นะครับว่ามันมีกลิ่นตรงไหนมันหาง่ายๆนะครับรุ่นนี้เพราะว่า มันเคลือบ กันน้ำมาด้วยนะครับหาง่ายๆเห็นรอยไหม้เลยนี่ครับนี่ เนี่ยรอยไหม้นะครับ เป็นไหม้ช็อตแล้วนะตัวนี้ถ้ากระแทกไฟเข้าไปก็ช็อตเต็มๆตอนแรกมันน่าจะรั่วนี่ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย ที่ว่าต่อ อาจจะลายตานิดนึงเพราะว่าใช้มือจับกล้องนะครับ ต้องขออภัยนี่ตรงนี้นี่วัดนี่แหละที่ช่างกบต่อฝั่งนี้จะเป็นลบ ฝั่งนี้เป็นบวกก็เลยต่อลายมาลายก็ขาดไปเลยนะครับไม่เป็นไรต่อได้นี่ นี่ลายตรงนี้นี่มาจากขานี้มันขาด เนี่ยก็ต่อแล้วตอนนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับ เปิดติดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะหา C ครับปลาตัวนี้10ไมโคร มันแค่13โวลต์4ไมโคร16โวลต์ก็ได้นะครับ ไฟมันต่ำใส่10ไมโครใส่22ไมโครก็ได้นะครับไฟมันต่ำจะใส่เป็น SMD หรือเป็นตัวใหญ่ๆก็ได้แต่นอนลงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในการกระแทกนะครับกระแทกไปใช้ได้ทุก สถานการณ์นะเวลามันช็อตแล้วเราวัดหาไม่เจอแล้วอะไรมันตัวเล็กๆประมาณนี้ นะครับ ช่างกบก็ไล่วัด C ตอนแรกไล่วัดทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ มันก็ไม่เจอแล้วไล่วัด C มันรั่วนิดๆนะครับมันรั่วนิดๆมันก็เลยไม่เจออีก ก็เลยจับโหดๆแบบโหดๆยังไงมันก็เสียอยู่แล้วเปิดไม่ติดอยู่แล้ว แต่ไอ้บอร์ดเนี้ยเสียแค่ switching จ่ายออกมา13กับ5โวลต์นะ ส่วนตัวนี้มันไม่รู้ว่าตัวไหนช็อตก็เลยนี่แหละจับ กระแทกไฟใช้ไฟ5โวลต์กระแทกก่อนไม่มีเสียไม่มีช็อตนะครับ หา ใช้ไอ้นี่เลยครับ <laughs> ตัวนี้เลยหา เห็นหมด นะครับ แบบไหนก็ได้เราค่อยๆหาไปนะครับถ้าอยากได้ตังค์เขานะครับอยากได้เงินเขาถ้าหาเราเจอถ้าเป็น IC พวก ตัวเบ้งๆอย่างนี้มันช็อตลงกาวนะครับก็จบเฮเลยครับไม่ต้องไปทำ แค่เราอยากรู้ว่าตัวไหนมันเสียจะได้แบบจบๆง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆช่างกบทำมานานแล้วล่ะไม่ได้บอกนะครับคลิปนี้ก็เลยมาแจ้งมาบอกแนวทางนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับอันนี้เปิดติดแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู ทำไปแล้ว ติดมาเฉยเลย ติดก่อน ติดแล้วนะครับปกติแล้ว ตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะครับโอเคขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่มือเก่านะครับแนวทาง โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม